สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง seesawseen นะคะ กลับมาแล้วจ้า pick a Deck ที่คุณรอคอย <laughs> นะ อ่ะ วันนี้ pick a Deck ก็จะมากับหัวข้อเขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มี 3 กองให้เลือกค่ะ กองที่ 1 จะเป็น Sunstone Sunstone นะคะ นี่ กอง 2 เป็น Rose Quartz ค่ะ Rose Quartz เขาจะอมชมพูเล็กๆนะ แต่เหมือนในกล้องจะดูไม่ค่อยออกนะคะ กอง 3 เป็น Chrysoprase <laughs> ชื่อเรียกยากมาก นี่ Chrysoprase นะคะ เลือกตามลำดับกองก็ได้นะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ เลือกกองที่ชอบกองที่ใช่กองที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด ถ้ายังเลือกไม่ได้กด pause หลับตา นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ ตั้งสมาธิและตั้งคำถามในใจว่า เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้ ลืมตา เลือกกองที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดเมื่อคุณลืมตาขึ้นมานะคะ โอเค pick a Deck เป็นเหมือนเกมเกมหนึ่งทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นดวงรวมๆ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นพลังงาน collective ก็เหมือนกัน ดักจับพลังงานอะ ถ้ามันมีความตรงหรือว่าความแม่นยำมากเนี่ย มันก็อาจจะไพ่เขาอาจจะอยากสื่ออะไรถึงคุณก็ได้ หรือว่าไพ่เขาอาจจะอยากให้คำแนะนำหรือว่าอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรง 100% นะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราดูไพ่แบบกลับหัวกลับหาง เพราะว่าเขาจะให้ความเคลียร์แล้วก็ความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทำให้เราอ่านไพ่ได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ โอเค ต้องบอกไว้ก่อนว่า <laughs> เนื่องจากที่ที่เราอยู่ตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ถนนแล้วก็พฤติกรรมของคนที่นี่คือชอบทำท่อนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้ยินเสียงรถแว้นๆนิดนึงเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่กองหนึ่งเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นที่คนที่เลือก Sunstone นะคะ หิน หินชิ้นนี้ โอเค เราจะวางไว้ตรงนี้นะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันเลยว่า เขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขาคาดหวัง The Sun กลับหัว Chariot 5 ดาบ Strength นะคะ 2 ดาบกลับหัว 6 ถ้วย The Star 2 เหรียญกลับหัวนะคะ เด็กดาบ ควีนถ้วยค่ะ <laughs> ใต้สำรับเป็น 7 เหรียญนะคะ สักครู่นะทุกคน ฉันรู้สึกว่ามันเอียง โอเค สิ่งที่เขาคาดหวังเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับ กาลเวลาที่มันสะสม แล้วก็มันบ่งเพาะเรื่องของข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้อ่ะ มันอาจจะมีเรื่องของ ความ toxic หรือว่าความไม่สบายใจหรือไม่ happy ในความสัมพันธ์เนี้ย หรือหมายถึงอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ซึ่งมันอาจจะหมายถึงความแตกต่างอะไรบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคอะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ ความคาดหวังของเขาอะจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยว่าคนคนนี้อยากที่จะทำให้มันสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามา ไม่ว่าที่ผ่านมาหรือว่าที่แล้วแล้วมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้บ้าง คนคนนี้เขาพร้อมที่จะ สู้แล้วก็ไปต่อกับคุณแน่นอนด้วยพลังงานของชาลิออตนะ ทีนี้ เรามองเห็นในบางคนบางคู่เนี่ยมันเกิดเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าความไม่เข้าใจเกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณทั้งคู่หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือ อาจจะเกิดขึ้นจากคนแวดล้อมตัวคุณ นะคะ หรืออาจจะคนแวดล้อมตัวเขา ซึ่งหมายถึงครอบครัวหรือแม้แต่สังคม นั่นเอง มันทำให้มองเห็นปัญหาที่มันเป็นปัญหา หลักๆเลย แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่คุณทั้งคู่จะสามารถผ่านพ้นไปได้ แต่ เขา คือในความคิดของคนคนนี้เขาเลือกแล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณอะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีความหวังสักเท่าไหร่ แต่ว่า ความแตกต่างเนี่ยในบางท่านอะต่างกันเรื่องอายุด้วยนะ เพราะว่ามันมีไพ่6ถ้วยกับ Chariot เกิดขึ้นอะ Chariot มันก็สามารถพูดได้ ในเรื่องของความแตกต่างได้เช่นกัน พอมี6ถ้วยเข้ามา มันก็เป็นไพ่ที่แสดงถึงอายุที่มันต่างกันเยอะอะ แล้วคนรอบตัวคุณอาจจะไม่เห็นด้วย คือมันดูแล้วว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันดูไม่ค่อยมีความหวัง แต่ เขาไม่อยากที่จะ ให้ คนรอบข้างอะหรือว่าปัญหาตรงนี้มันมาเป็นปัญหา ขัดขวางความรักของเราสองคนอะคือเขาเลือกคุณจริงๆอะเขาอยากที่จะไปต่อ แต่เขารู้ว่ามันไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขารู้ว่ามันต้องอดทน แต่เขาก็อยากที่จะไปต่อกับคุณเรื่อยๆนะคะ เพราะยังไงอะเขาก็ยังรักแล้วก็รอคุณอยู่ ในบางท่านอะอาจจะหมายถึงคนเก่าๆก็ได้นะ หรือมีเรื่องราวเก่าๆบางอย่างอะที่คนคนนี้ได้รับบทเรียนจากเรื่องนั้นแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขารู้ว่าเขาควรที่จะทำบางอย่างให้มันถูกต้อง หรือว่าเขาได้รับบทเรียนตรงนี้แล้วเขาพร้อมที่จะ นำมาปรับปรุงในความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่จะรักษาคุณเอาไว้ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนั่นเอง นะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะสำหรับชาวกองที่1ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกอง2กันเลยค่ะ มาค่ะกองที่2นะคะ คนที่เลือก Rose Quartz นะจ๊ะ Rose Quartz โอเค เรามาดูกันเลยว่า เขาคนนั้นเนี่ยคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคะอุ๊ย ใจเย็นลูก <laughs> ไพ่ไม่อยู่มือเลยอ่ะ ใจร้อนนะเธอ มา Chariot กลับหัวนะคะ6ดาบ <laughs> 6ดาบก็กลับหัว Strength กลับหัว The World กลับหัว <laughs> มันก็ออกมาตั้งแต่ใบแรกแล้วแหละ The World จ้ะ อัศวินถ้วยกลับหัวนะคะ อัศวินไม้กลับหัว 8ไม้ คิงถ้วยกลับหัวค่ะ <laughs> อัศวินดาบอะไรเนี่ย อะไรจะเจอ The Lover กลับหัว ทำไมถึงเป็น The Lover กลับหัว 8ดาบเหรอ แล้วอะไรอ่ะ มันคืออะไรที่ติด ไงต่อนะ Hierophant 7ไม้ Hierophant 7ไม้สักครู่นะคะ เด็กถ้วย โอเค Wheel of Fortune โอเค อ่ะ คือมันเรื่องมันแป๊บหนึ่งนะ <laughs> กำลังจะเล่าเรื่องเลย แป๊บหนึ่งมันเอียงเดี๋ยวเธอ เพื่อความงาม โอเค คือสิ่งที่เขาคาดหวังอะ เรามองว่าคุณกับเขาเหมือนจะไม่ได้คุยกันแล้ว ยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าถ้าคุยอะมันก็เป็นการคุยกันที่แบบน้อยมาก หรือมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหรือเรื่องเข้าใจผิด คือมันมองแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณมาถามถึงคนคนนั้นนะระหว่างคุณกับเขามันคือความสัมพันธ์ที่ถูกชะลอตัวลงแล้วนะคะ ในบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะแบบ เรามองว่าน่าจะเป็นอยู่ในช่วงพักก่อนมากกว่าที่จะเลิกกันขาดนะเพราะว่าคือคนคนนี้เขาไม่อยากให้คุณไปไหน เขาไม่อยากให้คุณไปจากเขา เขาอยากให้คุณกลับมาพลังงานสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ แต่เขาอะไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเงียบหายไป อารมณ์แบบเหมือนขาดคุณไม่ได้อะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอารมณ์ที่แบบกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ แต่ว่าไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจางหายไปอะคือเขายังไม่อยากจบกับความสัมพันธ์นี้ เขารู้ดีนะว่ามันไม่ได้ง่ายกับปัญหาที่คุณสองคนเจออยู่นะคะ คือเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมได้ หรือว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าณตอนนี้ก็ตามนะ มันยังมีเรื่องติดขัดอยู่ เรามองว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขาอะคือต่อให้เขาไม่อยากที่จะจบกับคุณยังไงก็ตาม แต่ดูแล้วว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ว่าคิดที่จะ take action หรือว่าจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่าเป็นจริงๆจังๆสักทีอะเพราะว่าไพ่อัศวินอะมันกลับหัวกลับหางหมดเลยอะแม้แต่อัศวินถ้วยอะเขายังไม่สามารถที่จะทำตามใจที่เขาต้องการเองได้ซะด้วยซ้ำนะคะแต่ยังไงก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ อยากคุยกันไปเรื่อยๆ อยากให้มันแบบ ไม่อยากให้คุณหายไปไหนอะต้องพูดอย่างเงี้ยซ้ำๆนะ แต่ตัวเขาเองก็ไม่ทำอะไรเหมือนกัน <laughs> ฉันงงมากเลยกับคนคนนี้ คือการที่เขาไม่ทำอะไรอะเรามองว่า เอาพูดประเด็นที่คุณทั้งคู่เงียบกันก่อนเนาะประเด็นที่คุณเงียบกันเนี่ย มันทำให้ตัวเขาอะค่อนข้างที่จะกระวนกระวายแล้วก็เหมือนอ่อนไหวง่ายนะคะ เหมือนรู้สึกว่าเหมือนมันขาดอะไรไปบางอย่างในใจของเขาอะ พูดได้ว่าในบางท่านอ่ะเขาสูญเสียตัวตนของเขาเวลาที่ไม่มีคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากที่จะกลับมา ให้เรากลับมาคุยกันอีก แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาให้มันจบได้ นะคะ เพราะว่าเนี่ย The Lover กลับหัวมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังมีบางอย่างติดขัดอะ ซึ่งไม่แน่ใจว่า บางอย่างในที่นี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการงาน หรือ คืออาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่เขาหรือคุณทำหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ คนที่มีอำนาจเหนือกว่าที่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ อาจจะเป็นพ่อแม่คนที่แบบว่าให้คำปรึกษาเขาอะหรือว่ามีอิทธิพลเหนือเขาอะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะ ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันถูกเริ่มต้นได้ คือเรามองว่าคนคนนี้พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมอยู่ คือมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นปัญหาที่มันติดอยู่แล้วเขากำลังพยายาม ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้นให้ได้อะ แต่มันเหมือนกับว่าตอนนี้เวลานี้มันอาจจะไม่ใช่ หรือเร็วๆนี้ก็ตาม มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักสำหรับความสัมพันธ์นี้ที่จะได้กลับมาชัดเจน หรือว่าที่จะทำให้มันแบบลงล็อกหรือว่ามันราบรื่นอ่ะ มันยังเป็น Wheel of Fortune กลับหัว โชคชะตาหรือว่าวันเวลามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็อยากให้คุณกลับมา นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวังจริงๆอ่ะ นะคะ <laughs> เอ็นดูนะ เอ็นดูนะ โอเค จบไปแล้วสำหรับชาวกองที่2นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเราจ้า เดี๋ยวไปดูกอง3กันเลย มาค่ะ ชาวกอง3นะจ๊ะ คนที่เลือกคริสโซเพรส นี่ สีก็สวยนะ ตรงกลาง โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ชาวกอง3เขาคาดหวังอะไร ว้าว The Sun นะจ๊ะ เลิศ 2ดาบกลับหัว 2เหรียญกลับหัว 7ดาบ แล้วไงอะเด็กกลับหัว ชาลีออตกลับหัวนะคะ คาดหวังอะไร 3เหรียญกลับหัว 8 ไม้ The World 4 ดาบ 7 ดาบคือ คิงถ้วย 6 เหรียญ 3 ถ้วยเหรอ คิงถ้วย 6 เหรียญ 3 ถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็น 10 เหรียญ สักครู่นะ สิ่งที่เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่มันชัดเจนแล้วก็เคลียร์ เราไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาเนี่ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติด หรือมีพันธะ หรือมีครอบครัวแล้ว หรือมีคอมมิตเมนต์แล้วหรือเปล่านะคะ แต่มันมีเรื่องที่มันติดปัญหาที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้การตัดสินใจอะเพื่อที่จะให้ความชัดเจน และนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการความชัดเจน <laughs> นะคะ เพราะว่า เขาอยากให้ปัญหาที่มันคาราคาซัง หรือว่าปัญหาที่มันรอการตัดสินใจ หรือการที่แบบว่าเราต้องมานั่งประคับประคองสิ่งสองสิ่ง หรือว่าทางเลือกสองทางอะไรเงี้ย เขาอยากที่จะให้คุณเลือกสักทาง หรือความ ไพ่สลับด้านกันได้นะ เขาเป็นคุณ คุณเป็นเขานะคะ หรืออาจจะเป็นแบบเขาเลือกสักทาง หรือเราสองคนร่วมกันเลือกสักทางหนึ่งอะ เพราะเขามองว่าปัญหาตรงเนี้ย มันไม่จบสักที มันคาราคาซัง แล้วเขาอยากทำให้มันจบให้มันสิ้นอะ ทีเนี้ยไม่แน่ใจว่าคนที่มาเลือกกอง3อะจะเกี่ยวข้องกับการเป็นมือที่3หรือว่ามีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเหมือนมันมีไพ่3เหรียญ3ถ้วย10เหรียญเข้ามานะคะ มันเป็นไพ่หัวกลับหมดเลย ซึ่ง คำถามของเรามันคือความคาดหวังของเขาอะ เรามองว่าอะไรที่มันเป็นเลข3อะ เขาต้องการที่จะให้มันจบ ให้มันเหลือแค่2คนเท่านั้น อะไรเงี้ย เหมือนความสัมพันธ์มันควรมีแค่2คนน่ะ อันนี้ในกรณีรักสามเศร้าเรา3คนก่อนนะ มันเป็นแค่เรื่องของการตัดสินใจว่าเราควรมานั่งจับเข่าคุยเคลียร์กันเลยดีไหม อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะให้ได้ข้อสรุปนะคะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีเรื่องของรักสามเศร้าเรา3คน ตัวเลือกทางเลือกนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยอื่น ในชีวิตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเลือกระหว่างความรักกับการงาน หรือว่า ปัจจัยอื่นน่ะที่มันจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเพราะเรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันมีการให้และรับไม่เท่ากันและคนคนนี้สิ่งที่เขาคาดหวังคือความแฟร์ความยุติธรรมเพราะว่าพอมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาอะเขารู้สึกใจคอไม่ค่อยโอเคแล้วก็เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับเขามันไม่แฟร์สำหรับเขาสักเท่าไหร่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขามองว่าปัญหาตรงเนี้ยถ้ายังไม่ได้รับการตัดสินใจอะ มันก็ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ เนาะ โอเคค่ะ มันคือการจบปัญหาแล้วก็การตัดสินใจซึ่งมันชัดมากๆเลยนะสำหรับกองที่3อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะ <laughs> ว่านะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แนวโน้มมันจะเป็นยังไงต่อไปนี่พิเศษนะกองอื่นเราไม่ดูให้นะ <laughs> แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวกอง3 The Magician กลับหัว Judgment 3ดาบ จริงๆนะเปอร์เซ็นต์รักสามเศร้าเยอะมากๆเลยนะ เด็กไม้กลับหัวนะคะแล้วก็9เหรียญขอดูชาลีThe Magician หน่อยนะสักครู่ อ่ะ โอเคใต้สำรับเป็น10ดาบมันชัดเจนว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะ คารมดีแล้วก็ พูดว่าเจ้าชู้เลยทีเดียวนั่นแหละแล้วก็มันมีเรื่องของคนใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนเป็นรักสามเศร้านะคะ มันจะถูกตัดสินใจด้วยการที่ เราจะกลับมาสนใจตัวเองแล้วก็รักตัวเอง และทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน เลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะกลับมารักตัวเองอะ มันจะเป็นแนวโน้มประมาณนี้ นะคะถ้าหากว่า มันไม่ได้เป็นการจบเนี่ยเรามองว่ามันเป็นการพัก เพราะว่ามันเหมือนกับมันจะมีเรื่องละหองละแหงหรือว่าเรื่องผิดใจกันเรื่องที่ ทำให้ ฝ่ายที่พยายามมากกว่าอีกฝ่ายอะเจ็บ นะคะจนคนที่เจ็บเนี่ยจะต้องถอยออกมาเหมือนกับรู้สึกว่าเราพอแล้วเราควรที่จะ ถอยออกมาอยู่ลำพังอยู่กับตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง มากกว่านะคะ โอเคถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวกองที่3นะ สู้ๆ โอเคค่ะถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยคอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรานะจ๊ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะเจอกันใน EP หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย